สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่อง Family SRITHAPTHAI นะคะ วันนี้ก็ พายงามนะคะกับสีดาวสิริมงคลนะคะ จะไปแม่ลำน้ำชีค่ะ ก็ อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็กำลังจะขึ้นรถ วันนี้มีกิจกรรมที่แม่ริมน้ำชีนะคะ สุพรรษาร้องตามแล้ว อยากไปด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นคิวของ พี่มงคลนะคะ ไป อาบน้ำ อยู่ลำน้ำชี ภูดินค่ะ Yes.
โอ
โอ้สุพรร้ษาอยากไปด้วยเหรอ
ใช่พี่ฟิล์มจะช่วยยกโต๊ะคุณพ่อผมวันนี้
เอามานี่ เอา พร้อมยัง เอาหนึ่งสองปั๊บเนาะ
โอ้ มาแล้วครับ สุพรรษามาแล้ว พี่ฟิล์มไม่ช่วยยกโต๊ะคุณพ่อครับวันนี้ โอ้โหขึ้นสองเชือกเลยครับผม วันนี้ขึ้นมาสองเชือกเลยครับ
ไปด้วยเหรอ เดินหน้าไป เดินไป อยากช่วยอยากช่วย
โอ้สุพรรษาน่ารักมากครับผม อยากช่วยคุณพ่อยกน้ำชีนะครับผมแป๊บเดียวนะครับ
เดี๋ยวพ่อมาแล้ว ช่วยยกไทยแล้ว
เอาฟิล์มยกช่วย พ่อแล้ว ไม่ให้ยกอีก
โดนมันขาเดี๋ยว
โอ้ รถคันนี้หนักมากครับผมรถคันนี้ สุพรรษาก็น่ารักครับผม อยากไปด้วยครับโอ้จะกระโดดขึ้นรถหรือเปล่าครับ เอ้าจะขึ้นรถ
ไปด้วยเหรอ เล่นน้ำไหมล่ะ ไปหน้าก่อนวันนี้ ยังไม่สะดวก ไปกันเด้อ
<laughs> ไปก่อนไปก่อนไป โอ้สุพรรษาห่วงแรงเกินครับผม
เหยียบจิกกี้ได้หี
เหยียบขาพี่ฟิล์มเลยครับ โอ้โหพี่ฟิล์มเจ็บหนักเลยครับ สุพรรษาเขาห่วงแรงครับผม
ครับเดินทางแล้วนะครับผม พลายงามกับซีโดสิริมงคลนะครับผม วันนี้เดินทางไปที่ลำน้ำชีนะครับท่าช้างนะครับผม ขอกำลังใจด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ
ตัวนี้นี่หนักมากนะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับ อันนี้เรามาถึงแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูช้างหนุ่มลงรถกันนะครับผม
ถอย ถอยถอย
โอ้โหสิริมงคลจะถอยลงนะครับ
ถอย มวย
โอ้
ถอยถอย
โอ้ พี่งามก็เสียวนะครับผม ลงมาแล้ว สิริมงคลลงมาแล้ว ต่อไปมาดูพี่งามลงบ้างนะครับ โอ้ดูพี่งาม โอ้ใช้ท่าลงนะครับ โอ้โห โอ้ ท่าลงรถสุดยอดครับ
มาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้สามเชือกครับผม ขวัญเมืองสิริมงคลพายงามนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งสามหนุ่มได้ลงรถ เรียบร้อยหมดทุก เชือกแล้วนะครับผม ฮะ
ตอนนี้ก็ถึงคิว สีดอสิริมงคลนะครับไอ้หนุ่มก้านยาวของเรา ไม่ต้องเกร็งนะครับสบายสบาย ไม่ต้องเกร็งครับสบายสบาย กอดเอวกันเลย อ้าวพร้อมแล้วนะครับพลายงาม ไปหันไปเลยหันซ้ายไป
ไม่เคยนั่งกดอย่างนี้ ไม่มีที่นั่ง ต้องเกาะแน่นเลยคนหน้าต้องเกาะแน่นสุด
ไปแล้วครับออกเดินทางแล้วครับ
แบบนั้นเลยปิวกำลังมาเลย
สิริมงคลนะครับ ตัวสูง ต้องค่อยๆย่อง เดินออกมานะครับผม สูงกว่าเพื่อนเลยนะครับวันนี้ สิริมงคล ธรรมชาติสวยงามมาก นี่คือช่องอุโมงค์นะครับ ทางออกไป ลำน้ำชีท่าช้างนะครับผม สวยงามมากครับผม
ครับ นี่คือเส้นทางวิ่งเทรลนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรายการโคชอาณาจักรนะครับ ซึ่งเป็นทางน้ำไหลป่านะครับ นี่คือ เป็นเส้นทางเทรลช้างด้วยนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวก็จะเดินเส้นทางนี้ประมาณ1 กิโลเมตรครับ ได้ไหม ไปต่อนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้ไหมเนี่ย
ครับ
เอาอันนี้ไปจบแล้วกูจะไปแล้วเส้นทางวางเลย
ใส่แว่นด้วย
ได้ของดีแล้วครับ ฮะ
เพื่อแล้วเพื่อแล้ว
ได้ของดีบ่
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนเอาไปดูสิ
เนี่ย ไม่รู้แกอะไรเลยนะ
โอ้ เฮ้ยว่าแกไปดอกเรือดอกนี่ เออสวยอย่างเนาะนี่เห็นไหม นี่
เนี่ยเว้ยทั้งมันเดี๋ยวเราก็บึ้มันของแกเนาะ
กด
ในมันแล้วครับเจอของดีแล้วครับวันนี้นะครับ ก็เดินหลายหลายครั้งนะครับแต่ยังไม่เจอนะครับ
ครับผม
โอ้นี่รีบเหรอ
นี่แหละเป็นคนบอกให้เขาเอา ฮะ
เลิกว่ะเอา
บอกให้เขาเอาบางหัน
เลิกว่ะเลิกว่ะล่ะ
เอาไว้ดีเด้อนั่นอัดกรอบง่ามเพื่ออย่างนี้นั่น เนาะ อัดกรอบ
ไม้สบักครับไม้สบักหายากนะครับ
ไม้สบัก
แล้วก็เป็นของคอนเล่นนะครับหมานเหมือนเดิม
ไม้มงคลไม้มงคล ตอนนี้เราออกมา ถึง แม่น้ำชีแล้วนะครับผม ทีมงานนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพาไปลง
สวยไหมนี่ครับคือจุดกางเต็นท์นะฮะ
เดี๋ยวเราไป
จุดกลางเต็นท์นะครับ สุดยอดมากเลยครับผมสวยงามครับ ไปแล้วครับ
ไม่ใช่พี่ตั้มนะ
โดนมารับหน้าเรา โดนเนทโดน บายบายโดนพิธีกรอ่ะ
ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง ลำน้ำชีท่าช้างแล้วครับผม ช้างพลายสามเชือกนะครับ ช้างสามเชือกนะครับมีพลายงาม สีดอสิริมงคล พลายขวัญเมืองนะครับผม ว้าว
อาจารย์พาเขาอาบน้ำแน่ มีโทรศัพท์ไหมครับมีโทรศัพท์ไหม
ตอนนี้ก็ จะพาลงน้ำนะครับผม ลงเล่นน้ำนะครับ
แป๊บหนึ่งกลัวเกงเปียกถอดเกงก่อน
ถอดเสื้อตัวนอกดิ
วิวสวยมากครับผม
ไปไม่ถอดถุงเท้าอ่ะ
ลงไปแล้วครับ อ้าวสนุกมากครับช้างลงเล่นน้ำนะครับผม
ถ่ายวิดีโอเปล่า กำแน่นเลย เฮ้ยเอาใหม่พ่นน้ำแล้วถ่ายรูป 1 2 3
เอาน้ำสายลุงออกเลยครับผม อ้าว ช้างเล่นน้ำครับ
เล่นสงกรานต์แล้ว
อ้าว
ไม่เอาทางนี้ไปทางโน้น
อ้าว ช้างเล่นน้ำนะครับโอ้โห
จับ
สนุกใหญ่เลยครับ
ช้างน้อยนะ
ช้างเล่นน้ำคนก็เล่นน้ำครับโอ้โห
นั่งช้างเอเชียมาจับช้างแม่มด
โอ้จะตกช้าง จะตกช้างจะตกช้างตกแล้วโอ้ยตกช้างตกช้างแล้วโอ้โห เอ้ยตกช้างแล้วโอ้ โอ้สาวๆตกช้างครับ ตกช้างแล้วตกช้างแล้วโอ้ มีการตกช้างด้วยครับ โอ้ ขึ้นมาจากฝั่งแล้วนะครับ นี่ก็ จะเสร็จแล้วนะครับผม ก็บริการนะครับ <laughs>
ไม่มีควานด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละอยู่บนนั่นแหละ ลงแล้วนะครับ ชูงวงสวยๆรอๆ ครับผมสวยงามมากครับ สวยงามครับสวยงาม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โดนหมุนด้วยหมุนไม่เดี๋ยวโดนเขาจะดึงกลับไง เขาจะดึงขึ้นสูง